และชไมเคิลตัวล่าสุดด้วยมาลินี่กัปตันทีมครับเนสตาบาเรซี่คอตาคุต้า
A formidable matchup. Decent!
โอ้
Now it's Martinelli.
ในนี้
This is a great position.
ฮาแวต โอ้จะไม่ได้เปิดให้มันรู้ไปดิ
More of that.
โอ้รอก่อน
There will be 1 minute
โอเคได้วัดว่ะ โอ้โห ขออนุญาตอัดครับโอ้โหนี่คือภัยพิบัติระดับ3229โอ้โหสุดจัดและชไมเคิลตัวล่าสุดด้วยร่างทีมชาติเดนมาร์กครับแต่เล่นแมนยูได้ด้วยนะข้างในนะครับ โอ้โหแล้วโอ้โหแผงหลังมาลินี่กัปตันทีมครับเนสตาบาเรซี่คอตาคุต้าลงสำรองโอ้โหดีด้าด้วย น่าจะมาแทนดีด้าเลยแหละผมว่านะ คาเซตัวจริงเอ้ยคิมมิดได้อยู่เกเรตเบลเลเอา เนี่ยโอ้โหปั๊บเป้ โอ้โหหน้าก็เกินไปว่ะ ดูตัวจริงจูดเนี้ย มา ขอก่อน มา
And the mood is boisterous.
โอ้ยฉลับ
It is a perfect ambience for the central characters
เกือบมาเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
who are ready now to perform.
นี่ขอบคุณนี่ฝากกดไลค์หน่อยนะขอบคุณไลค์ครับผมภัยพิบัติระดับ3229และชไมเคิลมาแล้วดิชไมเคิลน่ะ
Getting started here. Make it matter now.
เอ้ย
And now a sudden chance to counter.
ถ้าเต็ม หน้าได้ลุ้นอ่ะมาดิ เอาเว้ย
No, that's been intercepted.
เอาเว้ยได้ฟัดกันนะครับฮาลงฮาเล่นน่ะ ในมาอุ๊ย ใจเย็นใจเย็น เอามาดิครับ
Well seen, saw that coming.
ไป ให้ไว
Havertz.
เนซ่าได้อยู่อุ้ย
Interesting ball. Great
นั่นไงโอ้โหไม่ล้ำมาดิครับนับหนึ่ง
They would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
เอ้ยโฮเพลเยอร์เดนิ สเบอร์แคม เอาขอก่อนนะ มา
And the trademark move ends with the inevitable classy finish.
ใจเย็น
Yeah, when you're hit on the counter-attack like that.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
And he's had a hit!
จูตักทายจูตักทาย
Oh, nearly, nearly.
ได้อยู่ได้อยู่ จูเบลลิงว่ะ มาแต่แพ็คเนี้ยใครแบบ มีกำลังก็โอ้โหค่าพลังสวยนะ105 105 106นะพวกฟิลิปลามคานาวาโร่เนี่ย เฮ้ยโอ้โห ผิดทางละ
And it's Messi.
อุ้ยเฮ้ยเมสซี่ เกินไปเกินไป
Nicely weighted ball.
จะเล่นช่องเนี้ย
The two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point.
โอ้โห คาเซ
1-0 the score.
เดี๋ยวมาตี้มา ดิ
And he's managed to get free.
มาดิเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยดีอย่างนี้
Martinelli! Another chance!
มาตินเนลลี่
Taken with style.
คุณใช้
A game of thrills, all square in the blinking of an eye.
กดอะไรนะยิงประตูทีม เก่าเหรอ คุณไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะ
Well, if ever you want to see a lesson in
ไปก่อน
To a deficit,
ไป
that's it. Their heads didn't drop, and now their chins are up.
เติมไปเติมไป อุ๊ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness.
มา เบรกที
Well, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such.
มาดิ เฮ้ย โอ้โห เวล่ามาเน้นๆตีดิ
He's had a shot!
โอ้โห ไว้ช่องกลางมันโล่งไง เวล่า ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ แต่มุมลูก นี้
It's their second corner of the game.
หักหน่อยเจอกันตรงกลางนะ ตรงกลางนะเพื่อน ตรงกลางจริงว่ะ โอ้กลางจริงๆ
France can start a counter here.
กลางมือชไมเคิลน่ะ ไป
And that interception was
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเมสซี่
most necessary. Messi.
สายซะด้วยอุ้ย
And Messi!
โอ้ ขอบคุณครับเช็ค
And the keeper has reacted superbly there.
โอ้ทำไมก็ ดูคล่องอย่างวะเมส ซี่
There's a certain aura about him today.
โอ้ โห แต่เช็คเรายังเอาไงเช็คเรายังเอาไง
Tremendous.
ไม่ใช่ว่า โอเค ไปก่อน มาดิ ครับ
Arsenal can counter promptly here.
double touch มา วิ่งไป วิ่งไปหาช่องให้ดีนั่นแหละ
Vieira, good driving run.
โอ้ย โอ้ผม ใจโอ้ใจทางนึงเลย
Costa Curta. Saka, and he'll shoot here.
ติดอีก
It's run loose. Who's going to get there?
โอ้โหคนละช่องเลยอะเมื่อกี้
Now looking to orchestrate a counter.
โอ้เสียของเลย ตัวไหนเปล่า
Bellingham.
เอ้ยไม่โดน ใจเย็น
Gilberto Silva. Arsenal do have a chance to counter here.
เอ้ย เอ้ยกรรมการ โอ้โหเกินไปเกือบแหละ
Been slung wide.
เกือบ ชนจริงอะ วิ่งไป
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
โอเค
Decent hit!
โอ้ย
And he's managed to get rid.
ยิงไม่ดีเองเหรอ โหเน้นเลยนะ
Martinelli.
ใจเย็นโอ้ หนักไม่โดนด้วย
Haaland. Spread it left.
เอ้ยอย่าเพิ่งโดนเอ้ยนาทีบาปมาดิสวย ไป
And now the breakaway.
ให้ไว
Now it's Martinelli.
ในนี้
This is a great position.
ฮาแวต
Can he finish?
โอ้ ไม่ดึงอีก
And a terrific save from the keeper.
โอ้ เสียดายจั
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
ด โหวิ่งมาดีแล้วนะ
This possibly the last play of the half.
ตรงกลางเว้ย เฮ้ย
Pretty, but it gets the job done.
บ่งเสยซะด้วย เฮ้ยจานหมดเถอะโอเคคุยกันได้ได้อย่างนี้คุย กันได้
And the first half is done. A pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
ถ้าหมดอย่างนี้ โอ้โหแต่เราได้ อยู่นะยิงเข้า กรอบนะ
Couple of very good goals for the crowd to enjoy,
โอ้แต่ลูกสองไม่ มาสักทีว่ะ
and a game which is right on the edge.
เฮ้ย
At half-time, it's 1 each.
ลูกสอง ขอเถอะ
The midway point of the game.
เอาแวดยิ่งเล่นดีอยู่เกมเนี้ย
Who wants half-time when you have a contest this good? I can only hope it picks up where it left off.
ไอ้ลูก เคลียร์ ตัวใน นี่ ไง
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here.
ใจเย็น
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ข้างมา
But the score at half-time is 1-1.
สวยเทิร์น โอ้โหติด
And we're already back underway here.
วิ่งไปวิ่งไป สวยปะ ได้อยู่โอ้ โหคาเซ
Casemiro gets over and intercepts. A lot of space here, a real opportunity.
ไว้ทำไม่ได้ เลยอะ ดักก่อน นายไป
Gilberto Silva.
ออกไป คอมโบ
Saka.
วิ่งไปเพื่อน วิ่งไปวิ่ง ไปวิ่งไป
Saka will not want to lose out here, not against this opponent.
นั่นแหละ โอ้โหมาดินี่โอ้โห
White, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward.
ฉากเท้าเลย มา สวยย้ำนี่แหละมาดิรู้ไปดิว่าเราจะไม่ได้เปิดให้
Oh, that's such a good run.
มันรู้ไปดิ
More of that. Header!
โอ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
No way through, so back has a shot!
โอ้ไม่เข้า
Well, the contact was true enough. The end wasn't quite.
โอ้เน้นๆแล้วเมื่อกี้ฮา เวดโอ้
Yeah, it didn't come off, but you can praise the drive and the application.
ย อะไรมันจะดวงขนาดนั้นด้วยหม่งลงตัวเขาเหรอ
It was beautifully hit.
เฮ้ย สวยได้อยู่
Well, you would hope for some movement off the bench, Peter, knowing you get an extra sub in extra time.
ถึง หน้า ถึงหน้า ได้อยู่
That's been intercepted.
ใจเย็น ข้างมา
And it's Vieira.
ใน ไหลมานี่ครับลูกพี่
Gilberto Silva. Had a shot!
โอ้โหไม่ต้องกรอบ
Oh, good effort.
จิว
He got plenty on that.
โอ้ถ้าเปลี่ยนจากจิวเป็นเวียร่า
Oh, the technical control was exquisite.
นะ มันได้ลุ้นนะ
The pummeled attempt was
แบบไม่ได้ลุ้นเลยลูกเนี้ย
exasperating.
ประตูไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ยปรับบุกเหรอ ไปดิ คาเซอีกแล้ว
That is a little undercooked.
ใจเย็น
Havertz.
ใครโอ้คาเซมดักบอลดีจริง
Maldini cuts out the pass.
นิดๆหน่อยๆเอาดิ
Well, that looks a decent ball.
ยากว่ะ ถ้ามาไหลเนี่ย
Casemiro. Martinelli, give him the lift of his goal.
เฮ้ยไม่ใช่ โดนนะ ลูกเนี้ย อ้าวขอบคุณครับ เลี้ยงออก
Almost 75 minutes on the clock now.
อุ้ยโอ้โห ไปไม่เป็นแหละ เรียบร้อยแล้วเล่นงี้
Martinelli. He's making a real surge on the left.
มาตี้เหรอมาตี้มา ตี้เหรอ
Oh, good pressure, just hounded him off it.
ใจเย็นเพื่อน ออกมาก่อน
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
เบาๆ ชิง ออก
This game
เบิ้ล
could yet yield a winner.
เฮ้ย ได้อยู่สวย โอ้โหล้ำหน้า โอ้ถ้าเข้าสูตรนะ
And the assistant referee rightly gives him offside.
ถ้าเข้าสูตรบอลไวเหมือนเรานะ เหมือนเดิม โอ้ล้ำหน้าว่ะ78ซะด้วย ไป นี่
Bellingham.
มีคงมีควายว่ะ
Oh, that's well spotted.
เฮ้ย เริ่ม นะ
France go in search of a late winner.
กลิ่นจ่ายโง่มันเริ่มออก โอเค โอ้โหคาเซฟ เข้าถึงทุกดอกแล้วได้เป๊ะๆด้วยนะ
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
โอเคเพื่อน ค้างก่อน ไป
5 minutes left on the clock.
ใน ใจเย็น
Now it's Havertz.
โอ้โหแน่นตับ
Vieira.
ไปย้ำอีกทีดิ
White.
โอเค
Plenty of space out wide here.
โอ้โห เอาไม่ ไหวแล้ว
Referee has just said play on.
อะ
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late.
เกมลุกอะไรครับเนี่ยตัวหนึ่งเฮ้ยอย่านะเว้ยนาที บาป ขอร้อง โอเค ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
It is going to need 30 more minutes.
คือจะโดนเอาให้
No winner after 90.
โชคดีนะหมดก่อนลูกเคลียร์
Stern test this for the endurance, for the character of the players as we head into extra time.
มาเคลียร์แบบ นี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ใจเย็นรอเปลี่ยนก่อนเขาเปลี่ยนไปแล้ว
Messi is offering some sort of an apology there.
โอ้ยเซต เกมบุกค่อยว่ากัน ให้บอลตาย ก่อน
The movement was good, but the pass lacked authority,
เฮ้ย ไม่ตายไม่บอล แบบ
a cause of mild frustration.
ไม่เอาโอเคโอเคออก ถ้าเข้ามานี่ฮาเลยนะเปลี่ยนไม่ไหวเลยนะ
Corner.
ไม่หวังอะไรเยอะหรอก
We have got changes here from both sides, in fact.
แต่ต้องมงให้ได้ก่อนนะเว้ยฝั่งเนี้ย
Poorly directed kick from the keeper. He's given it away.
เปิด มาก็ไม่ได้โมงซะแล้ว
Threads one in.
เอ้ยอูลี่
He's got away.
ใจเย็น
Oh, good read.
เตะ มุมด้วย
That's a good block, but at the expense of a corner.
เรียบร้อย ถ้าโดนเตะมุมมานี่ฮาเลยนะเพิ่งเปลี่ยนตัวไปด้วย
Corner number two then.
เมสซี่เปิด เฮ้ยโอ้
Chance for the header!
โอเคไปก่อนครับ ขอบคุณว่าเช็ค
And now they can spring out of defence.
ยังได้ไปต่อ เบิ้ลมา อีกที
Now it's Rosicky.
โอ้โหช่องนี้
Leicester promptly onto that, and that is that.
ดีแค ไลวิ่งไปแล้วอะ
Hernes.
สวย
France couldn't do a whole lot with it there.
มา เรียบร้อย โอ้โหคาเซเดนว่ะผมว่าหรือว่าผมจ่ายโง่เองวะ
They could do with more sharpness in their passing. Nice interception.
กองกลางเนี่ย
His positioning was spot on.
ไป เดี๋ยวผมหมด
Perez.
Yeah, they were looking for a counter-attack.
สวยโอ้ เข้าเท้าเขาก็เรียบร้อยดิ
Half-time, extra time.
เรียบร้อยด
Yeah, 90 minutes long gone, 15 of an extra 30 have also gone, and the search for a winner is still on.
ี โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย อย่าขึ้นกันแล้วอย่าไปถึง จุดโทษเลย เดี๋ยวมันจะยาว
Truly, this is a punishing game on bodies and heads and minds.
โอเค
The outstanding question,
อุ้ย
the only question,
เจอหลาดอู้กลางเขาดีจัง
is there still room for one last bit of drama?
วะ โอ้โห ช่อง
There's the hit!
เรียบดีครับ ช่องเบลเลอร์วิ่งมาเลยเอา
Late in the day!
คนเลยเอา hole player
This could well be it!
รออะไรอะครับ โอ้
Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away,
วิ่งอย่างดีเลย เปิดก่อนได้อีก แล้วเปิดก่อนได้ปูดอีกแล้ว
that will happen.
โอ้โห ปรับเกม รับด้วย
Well, this is what we've been waiting for.
Well, I think you can write this lot off at your peril. It's been a joy to watch them haul themselves right back into it.
ใจเย็น ในก่อน
Now, can they hang on?
คืน กิ้ง ออกมา
Now it's Perez.
โอเค
Arsenal finding their passes.
ใจเย็น มา
Perez.
ใจเย็นโอเคไหนว่าง
Rosicky.
โอ้โห แน่น ตับ
Now can he find a finish?
โอเคลูกปัน
Great hit!
โอ้ เข้ามือ
And that could have brought them level.
โอ้ คิดเยอะจัด
Oh, that's a great response, though, and it's a statement declaring that they're not done with this yet.
คิดเยอะจัด อะไรจะเยอะ ขนาด นั้นวะ ความคิด คิดว่ามีบิสเกอร์เลอร์อยู่หรือยังไงวะ ไป ชิงออก โอ้โห ควายขนาดนี้พี่ปีแรด
Can he get it through?
ได้อยู่ได้อยู่จานบี
He has found the way through.
รอก่อน
There will be 1 minute
โอเคด้วยวัดว่ะ
Climbs
โอ้โห
That was very necessary.
เรียบร้อยดีโอ้เซฟอีก
And that is the